และที่เหลือยกให้พี่
งั้น
พี เค เลย
งั้นพี่พีเคพี่พี่พิกกี้ครับ เริ่มเลยนะครับว่าใครจะได้อันดับ สาม สอง และ หนึ่ง ครับพี่
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยครับพี่
และสำหรับผู้ที่จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ M U T สิบแปด ค่ะ พรฟ้า ปุณิกากุลสุนทรรัตน์ค่ะ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็เหลือสาวงามเพียงแค่สองคนอยู่บนเวทีกันแล้วนะครับและหนึ่งในนี้เธอจะไปได้ก้าวไปสู่จักรวาลครับ ถึงเวลาที่บีบหัวใจคนที่เชียร์พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
ทุกคนครับและ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ได้แก่ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ได้แก่ Amanda Obdam
และแน่นอนนะคะ รองอันดับหนึ่งของเราก็คือ เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด วีนา ปวีนาซิงห์
ขอเชิญ Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า ฟ้าใสครับ ปวีสุดาดรูวินขึ้นมอบมงกุฎสายสะพายและของรางวัลให้กับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ Amanda Obdam
และรางวัลที่น้องจะได้รับนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะคะ จะได้รับสายสะพาย Miss Universe Thailand ค่ะ
มงกุฎจากมาวาดครับ
คอนโดค่ะ ตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Atmos นะคะ ลาดพร้าว สิบห้า by Asset Wise ค่ะ
รถยนต์ Honda Civic รุ่น Turbo อาร์ เอส สีแดง Ignite
และเงินสดมูลค่า หนึ่งล้านบาทค่ะ
รวมไปถึงเครื่องสำอาง บี เอส ซี ใช้ตลอดปีครับ
และยังมีแพ็กเกจเสริมความงามนะคะจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center อีกด้วยค่ะ
รวมไปถึงบัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อม Personal Trainer ระยะเวลา หนึ่ง ปี
และทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่ World Star Academy ด้วยค่ะ
แพ็กเกจล่องเจ้าพระยานะครับด้วยเรือ Hacker Craft พร้อมคนขับเรือจาก True Leasing
และช่อดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ
ฟ้าใสปรับมงกุฎให้น้องหน่อย จับมงกุฎให้น้องหน่อยเอาให้ตรงๆ เออ
ตรงไหมคะ
เอาให้ตรงๆ จะได้ถ่ายรูปได้สวย
อ่าภาพจะได้สวยๆ
ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
โอเคค่ะ เชิญ น้องอแมนด้านะคะ เดินขึ้นไปให้ทุกคนได้ชมความงามของ น้อง
Amanda, this is your first walk as Miss Universe Thailand twenty twenty.
และสำหรับรางวัลของรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ น้องมีเรียมนะคะ จะเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จะได้รับสายสะพายของรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
วีนาเชิญนี้เลยครับ
วีนาเชิญด้านหน้าค่ะ
วีนาเชิญตรงกลางค่ะ
ด้านหน้าเลยค่ะ และยังได้รับเงินรางวัลมูลค่า เจ็ดแสน บาทด้วยค่ะ
ไม่พี่ไม่น้อยเลยเจ็ดแสนเนี่ย
ถูกต้องครับ
คอนโดตกช่วงโควิดพี่เจ็ดแสนดีมาก คอนโดตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Atmos ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด by Asset Wise นะครับ พักอาศัยเป็นเวลาหนึ่งปีครับ
เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology ใช้ได้เลย หนึ่ง ปีค่ะ
แพ็กเกจเสริมความงามจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center
บัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ
ทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่ World Star Academy
และช่อดอกไม้สวยๆ จาก Flow Design
รวมไปถึงแพ็กเกจล่องเรือเจ้าพระยาด้วยนะ Hacker Craft พร้อมคนขับจาก True Leasing ด้วยครับผม ยินดีด้วยกับวีนานะครับ
ค่ะและ ครับผมและสำหรับรองอันดับสองนะคะ น้องพรฟ้าค่ะ
พรฟ้าเชิญจ้า
เราก็มีพี่เบลล่านะคะ รองอันดับสอง Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า เบลล่าธนพรบุญแสงมาร่วมมอบรางวัลด้วย จะได้รับสายสะพายวู้
ว้าว
จะมาได้รับสายสะพายนะคะ และเงินสดนะคะ มูลค่า สามแสน บาทค่ะ
เครื่องสำอาง บี เอส ซี ใช้ตลอดปีครับ
แพ็กเกจจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center ค่ะ
บัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมผู้ฝึกสอน Personal Trainer อีกหนึ่งปี
และทุนการศึกษาจาก World Star Academy ค่ะ
แพ็กเกจล่องเจ้าพระยานะครับด้วยเรือ Hacker Craft พร้อมคนขับจาก True Leasing
และดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ โอ้พี่พีเคคะ คือสุดยอดนะคะ วันนี้แอบคิดเองนะว่าสามคนนี้ถ้าแยกกันประกวดคนละปีนะ ได้มงคนละอันได้เลยนะเนี่ย
เอาละครับ สาวงามทั้ง สาม ท่านยืนประจำตำแหน่งเลยนะครับ แขกผู้มีเกียรติครับก่อนอื่นจะบอกว่าขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติในค่ำคืนนี้ใน True Icon Hall ปรบมือดังให้ตัวเองหน่อย
วีนาเชิญค่ะ
และทุกคนทางบ้านขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับกำลังใจสำหรับ ที พี เอ็น นี่สำคัญมาก และทุกคนทั่วประเทศได้โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่า Miss Universe Thailand ของเราโดยเฉพาะปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เราสามารถทำได้ดีมากแค่ไหนครับพี่เบกกี้
ทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ และเชื่อว่าทั่วโลกก็จับตามองเราด้วย และที่สำคัญปีนี้เราประกวดกันแบบไฮเทคสุดๆนะคะ ชมได้หลากหลายช่องทางนะคะ
มาอแมนด้าเดินกลับมาเข้าแถวครับ นี่คือ top ห้า ของคุณนะ พร้อมๆสาวๆที่เหลือทั้งหมดอีก ยี่สิบเก้า คนทุกคนปรบมือดังให้กับสาวงามของเรา อ่ะเอากระดาษผมผมออกก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ พี่พีเคคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติติดตาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ มาโดยตลอดด้วยค่ะ
We just want to thank everybody in the True Icon Hall. Everybody's watching all around Thailand via P P T V H D thirty-six, via True I D, and everybody, all and all the Filipinos watching too. I know you're watching. Enjoy this, and we'll see.